สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน นางสาวเบญจมาศรูปสม พิธีกรดำเนินรายการข่าวพลับพลาไชยนิว ในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย มีข่าวสารและกิจกรรม มาประชาสัมพันธ์ทุกท่านได้รับทราบ โดยเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2567 องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2567 มีการจัดนิทรรศการ เล่นเกม แจกของรางวัล ของขวัญ และชมการแสดงของเด็กๆนักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ณ ศูนย์บริการสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2567 องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย จัดโครงการฝึกอบรมสมาร์ทคิดระบบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอัจฉริยะ ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 นายพิรศักดิ์มาศศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เข้ารับรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปีงบประมาณ 2566 และรางวัลต้นแบบชุมชน ซอฟต์พาวเวอร์ เนื่องในงานวันครูประจำปี 2567 มอบเกียรติบัตรโดย นางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 วันจันทร์ที่ 22 มกราคม 2567 องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย ได้ทำการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในเขตพื้นที่ตำบลพลับพลาไชย คำแนะนำด้านสุขภาพสำหรับประชาชน ประชาชนทั่วไปควรเฝ้าระวังสุขภาพ ถ้ามีอาการเบื้องต้น เช่น ไอ หายใจลำบาก ระคายเคืองตา ควรลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็น กลุ่มเสี่ยง ควรลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็น ถ้ามีอาการทางสุขภาพ เช่น ไอ หายใจลำบาก ตาอักเสบ แน่นหน้าอก ปวดศีรษะ หัวใจเต้นไม่เป็นปกติ คลื่นไส้ อ่อนเพลีย ควรปรึกษาแพทย์ ใช้หน้ากากป้องกันฝุ่นละออง งดกิจกรรมกลางแจ้ง เตรียมยาให้พร้อม อยู่ในบ้านกันฝุ่นละออง รีบพบแพทย์เมื่อมีอาการ อันตรายจากเหตุเพลิงไหม้ ผลกระทบต่อสุขภาพ ผิวหนังไหม้ บวมแดง เวียนศีรษะ หน้ามืด มึนงง แสบตา ตาแดง น้ำตาไหล อาจได้รับสารเคมี ไอ สำลักควัน หมดสติ วิธีปฐมพยาบาล ผิวหนังล้างด้วยน้ำสะอาด ถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนสารเคมีออก ควันเข้าตา ล้างตาด้วยน้ำสะอาด ไหลผ่านตาอย่างน้อย 15 นาที สูดดมควันเข้าไป ย้ายไปที่ปลอดภัย ทำ CPR ถ้าไม่มีสัญญาณชีพ ผู้อาศัยรอบพื้นที่เกิดเหตุ สวมหน้ากากป้องกันควันไฟ หลีกเลี่ยงการเข้าพื้นที่เกิดเหตุ เตรียมพร้อมอพยพตลอดเวลา ติดตามสถานการณ์ข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย ขอร่วมไว้อาลัยและแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกท่าน จากเหตุการณ์โรงงานพลุระเบิดในเขตพื้นที่ตำบลสวนแตง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ดิฉัน นางสาวเบญจมาศ รูปสม พิธีกรดำเนินรายการข่าวพลับพลาไชยนิว ขอจบการนำเสนอข่าว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้อบต.พลับพลาไชยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ